สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูร้านขายต้นไม้ที่ข้างในเนี่ยเขามีขายเครื่องประดับเอ่อแล้วก็ตกแต่งในช่วงวัน Christmas ด้วย คือที่เนี่ยมีเยอะมากค่ะทุกคนอลังการมาก แล้วก็เด็กๆเนี่ยชอบมาก เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าที่นี่เขาจะงานไม่ใหญ่แน่กันหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวไปดูกัน แล้วก็วันนี้พาลูกสาวมาเดินเล่นด้วยค่ะวินนี่สวัสดีค่ะ No ไม่สนใจ ที่นี่ชื่อว่า West End Nursery นะคะ ซึ่งก็เป็นร้านขายดอกไม้เป็นหลักนะคะ แต่ว่าช่วง Christmas เนี่ยเขาก็จะขายพวกเครื่องตกแต่ง Christmas ทั้งหลาย เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ไปค่ะ เราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า ไปวินนี่ let's go ที่นี่นะคะเขาก็จะมีแบบว่าต้นไม้นะคะ แล้วก็แบบที่ตกแต่งเนี่ยให้แบบนี้เลย สามารถเลือกแล้วก็ซื้อได้เลย เขาก็จะแต่งให้ดูแบบนี้นะคะทุกคนคือแบบน่ารักมากเลย แล้วต้นไม้นะคะ คือเยอะมากจะเอากี่ต้นนะคะ คือจะเลือกไปทั้งต้นแล้วก็แบบที่เขาแต่งอย่างนี้เลย หรือว่าจะเลือกซื้อเป็นแบบว่า selection ก็ได้นะคะนี่ อันนี้คือแบบโอ้ยแล้วก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันค่ะอุ้ยข้างนอกก็แบบเยอะไปหมดเลยอ่ะ ตื่นเต้นมาก เนี่ยเดี๋ยวดูข้างนอกก่อนนะ ข้างขวากับข้างซ้ายเนี่ยไปค่ะ เข้าไปดูข้างในกัน คือทุกคนข้างในนี่แบบอลังการมากนี่เห็นแบบซานตาคลอสด้วยคือมันมีซานตาคลอสหลายตัวมากเลยนะคะ เด็กๆก็สามารถแบบมาเลือกของตกแต่งสำหรับต้น Christmas หรือว่า เทศกาลคริสต์มาสทั้งหลายก็จะเป็นของในครัวนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะนี่นะคะที่ร้านก็แบบ อลังการมากค่ะทุกคนแล้วก็แบบมีหลายต้นนะคะ แล้วมันก็จะมีหลายห้องด้วยทุกคน นี่โซนเครื่องครัวทุกคนมาธีมคริสต์มาส มี mug นะคะ น่ารักมากเลย แล้วก็ถ้วยชามต่างๆ น่ารักอ่ะ เดี๋ยวดูซิว่า mug อันนี้ราคาเท่าไหร่นะคะ ที่เป็นซานตาคลอส ยี่สิบห้าเหรียญค่ะทุกคนเอ้ยยี่สิบหกค่ะยี่สิบห้าเก้าสิบเก้าแต่มันน่ารักมากเลย เข้ากับเทศกาลหรือว่าอันนี้ก็จะเป็นแบบ แม่พิมพ์ทำคุกกี้นะคะ เป็นรูปแบบ ซันต้า อันนี้ก็สิบเจ็ดเหรียญค่ะทุกคน เป็น gift เป็นของขวัญได้ แล้วก็อันนี้ โหลโหลซันต้า โอ้ยน่ารัก หรือมันจะเป็นแบบ อันนี้โบน่ารักมาก มันมีแบบ enjoy อย่างเงี้ยนะคะอ่ะโบก็จะแบบสิบเอ็ดเหรียญค่ะทุกคน นี่ก็เป็นแบบ อ๋อ อันนี้เป็นแบบ dog bowl ก็ได้นะคะ ที่แบบเป็นน้ำข้างหนึ่งแล้วก็เป็นอาหารของน้องหมา อันนี้เท่าไหร่อ่ะอ่าไม่มีราคา โอ้ อันนี้สามสิบแปดเหรียญอ๋อราคาแรงอยู่นะคะทุกคน Snowman ห้าเหรียญค่ะ แม่พิมพ์คุกกี้ นะคะ อย่างนี้ นี่ อันนี้ก็จะเป็นแบบพวกตกแต่งทั้งหลายโทนสีขาวอย่างนี้นะคะ แล้วก็นี่คืออะไรอ่ะ บ้านบ้านขนมผิงโอ้แม่เจ้า มันเยอะมาก ยังไม่หมดนี่บ้านขนมผิง คือมันน่ารักมากเลยอ่ะ แต่ละต้นนะคะก็จะเป็นธีมนะคะ เพื่อให้เราดูง่ายๆ ว่าเราจะเลือกซื้อไอตัวห้อยๆเนี้ยค่ะ อะไรบ้างนะคะ คือประเด็นหลักก็คือขายไอตัวห้อยๆเนี่ยนะคะ ที่เครื่องตกแต่ง แต่ว่าเขาทำเป็นธีมอย่างต้นเนี้ยก็จะเป็นธีม travel นะคะทุกคนก็แบบใครที่อยากมีอันไหนนะคะ หรือว่าเฮ้ยเคยไปเที่ยวที่ไหนแล้วอะไรเงี้ยเขาก็เอาไปตกแต่งเป็นเหมือน memory อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยใครที่ชอบ music ทั้งหลายเกี่ยวกับดนตรีนะคะเขาก็จะมีแบบเครื่องตกแต่งเป็นแบบ กีตาร์นี่ กีตาร์นี้สิบสี่เหรียญอย่างเงี้ยนะคะ นี้ สามีเหนื่อยค่ะ ไปนั่งคุยกับซานตาคลอสก่อนนะคะแป๊บหนึ่ง ระหว่างรอเราเดินชมนะคะสามีก็ ไปนั่งคุย อ๋อเด็กๆก็จะชอบนี่ก็เข้ามาอีกห้องหนึ่งค่ะ คือมันหลายห้องมากทุกคนอ่ะห้องนี้ก็มีซันต้าอีกนะคะ อ๋อ อันนี้จะเป็นแบบเกมค่ะ นี่จะเป็น sport team ส่วนมากของอเมริกันนะคะ ก็จะเป็นอเมริกันฟุตบอล sport team ทั้งหลายนะคะนี่ แต่ละชิ้นก็ประมาณ สิบแปดเก้าเก้า นะคะ สิบเก้า เหรียญ นี่ อันนี้ก็ สิบหกจุดเก้าห้า นะคะ ตัวนี้ นี่ เขาก็จะตกแต่งให้ดูนะคะ แล้วก็เลือกจากนี้ได้เลย อ๋อ ห้องนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องเหมือนแบบกีฬาทั้งหลายแหละ อะไรที่เกี่ยวกับกีฬา เครื่องตกแต่งนี่ก็จะเป็นกีฬาอย่างเงี้ยนะคะ สกี อ่ะ ต้นนี้จะเป็นออกแนวสกีนะคะ เป็นสกีทั้งหลาย อันนี้น่ารักมากเลย นี่ อันนี้เป็นสกีเซ็ต แปดเหรียญเก้าเก้าค่ะ เก้าเหรียญทุกคน นี่